ซินแซไฝเสน่ห์มีแล้วดีจริงไหม
ไฝเสน่ห์มีแล้วดีจริงไหมอยากจะบอกไว้เลยค่ะว่าในตำราโหงวเฮ้งไฝเสน่ห์ไม่มีจริงเพราะไฝคือเสนียดทั้งนั้นนะคะเพราะอะไรเพราะว่าตำแหน่งไฝนะคะหรือลักษณะจุดลอยดำบนใบหน้าเราเรียกว่ามลทินนะคะใครมีไฝเยอะใครมีมลทินเยอะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความยากจนดังนั้นใครมีมลทินบนใบหน้าหรือมีไฝบนใบหน้าย่อมไม่ใช่เสน่ห์แน่นอนเขาเรียกว่าเสนียดหรือความอัปมงคลในชีวิตนะคะเดี๋ยวซินแสจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามลทินบนใบหน้ามีอะไรบ้างนะคะมลทินบนใบหน้าเนี่ยได้แก่ไฝฝ้ากระจุดด่างดำรอยแผลเป็นหรือริ้วรอยดังนั้นนะคะถ้าใครมีไฝเยอะก็มีอุปสรรคเยอะมีมลทินเยอะเช่นกันดังนั้นนะคะหยุดคิดไปเองค่ะว่าไฝเสน่ห์มันมีอยู่จริงไฝเสน่ห์ไม่มีจริงแต่ไฝเสนียดมีอยู่จริงๆค่ะแนะนำถ้ามีไฝให้เอาออกไปเลยค่ะ